5 ราศีนี้ครับ ดวงชะตาเรียกได้ว่าช่วงนี้แต้มบุญนะฮะอนุมัติครับ เป็นจังหวะดวงดาวและส่งผลกับดวงชะตานะครับ มีราศีไหนบ้างนะฮะติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีคำตอบครับ กลุ่ม 6 ราศีครับในช่วงนี้นะฮะที่ได้บอกไปครับว่าแต้มบุญอนุมัติเนี่ยก็มี 5 ราศีดังต่อไปนี้ครับ ราศีแรกครับคือราศี มิถุนนะฮะ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมิถุนครับ ราศีที่2ครับคือราศี พฤษภครับ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพฤษภ ราศีที่3ครับแม่ราศีสิงห์นี่เองนะฮะ ขอเสียงหน่อยครับคนราศีสิงห์นะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์ครับ ราศีที่4ครับนี่ยังติด top five นะฮะคือราศีธนูฮะ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีธนูครับ และราศีสุดท้ายครับนี่นะครับเป็นไฮไลท์เด็ดเลยฮะคือราศีตุลครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิต ราศีตุลครับ บุญหนุนนำครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองฮะ ดวงจังหวะนะครับเรียกว่าจะมีพลังศรัทธาจากพญานาคครับพญาหูท้าวเวสสุวรรณจะปกป้องรักษา ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ดวงหลุดพ้นเคราะห์แล้วนะฮะสิ่งดีๆครับกำลังจะเข้ามาแทนที่ทั้งโชคลาภเรื่องการเงินก็หลั่งไหลเข้ามานะครับปิดสวิตช์เจ้ากรรมนายเวรและอโหสิกรรม กรวดน้ำให้เขาซะ นะครับแผ่เมตตาบ่อยๆครับเรื่องร้ายๆกำลังจะออกไปจากชีวิตเราเอง นั่นคือ5ราศีครับช่วงนี้นะฮะเรียกว่าสายมูนะเต็มขั้นเต็มองค์เลยทีเดียวนะฮะ ก็เป็นจังหวะช่วงครับของดวงชะตาใน ช่วงนี้นะครับนะฮะก็นะครับชื่นชอบนะครับ คลิปของพี่หมอนะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะกดกระดิ่งกดติดตามนะครับแล้วก็กดหัวใจรัวๆด้วยเพื่อนะเป็นกำลังใจนะครับกับการทำคลิปนะฮะแล้วก็เอามานำเสนอนะเป็นแนวทางเป็นการวางแผนนะครับก็ขอบพระคุณนะฮะทุกๆท่านนะครับที่อุดหนุนนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับในการที่ติดตามกันมาตลอดนะครับของพี่หมอมีทั้งหมด5ช่องทางนะครับ ถ้าใครชอบติดตามช่องทางไหนก็ตามสะดวกเลย ก็มีนะครับ Instagram ครับนะฮะ IG นี่เองนะครับถ้าชอบ IG ชอบเล่น IG ก็ IG พี่หมอก็มีนะครับ YouTube นะครับถ้าอยาก ฟังแบบเจาะลึกในเรื่องของ ดวงชะตาในแต่ละราศีก็ YouTube นะครับแล้วก็แนววาไรตี้นิดนึงนะครับก็จะเป็น Facebook นะฮะจะมีหลากหลายในเรื่องของการพยากรณ์ในเรื่องของการโพสต์ การคอมเมนต์อะไรต่างๆก็เชิญติดตามและสุดท้ายครับ เอาอย่างนี้ไม่สุดท้าย TikTok นะ TikTok ก็มีนะใครชอบอะไรที่มันเร็วๆนะ TikTok ก็มีแล้วก็สุดท้าย Twitter ครับนะเบาๆซอฟต์ๆก็ Twitter นะครับก็มีทั้งหมด5ช่องทางเนอะถ้าชื่นชอบนะฮะอย่าลืมนะครับวันนี้พี่หมอต้องขอลาไปก่อนไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ